คุณผู้ชมคะปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมีมาให้เราเห็นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าช่วงหนึ่งเนี่ยก็จะซาไปค่ะเพราะว่ามีกระแสอื่นมากลบนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะพูดเองเออเองประกาศเองแล้วก็ปิดจบเองค่ะทางกัมพูชานะคะได้มีการไฟเขียวนำเข้าสินค้าไทยเกือบทั้งหมดค่ะแต่ว่าจะมีบางสินค้านะคะอย่างเช่นผักผลไม้หรือว่าเชื้อเพลิงค่ะที่ยังห้ามนำเข้าอยู่ซึ่งเป็นแถลงการนะคะของทางศุลกากรของทางกัมพูชาค่ะและอย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมสินค้าจากไทยที่ยังห้ามเข้านะคะได้แก่น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลก๊าซปิโตรเลียมเหลวค่ะ แอล พี จี หรือว่า แอล เอ็น จี นะคะน้ำมันเตาน้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วแล้วก็ผักผลไม้ค่ะอย่างที่บอกไปแต่สินค้าอื่นๆนะคะที่ไม่ได้อยู่ใน list ข้างต้นเนี่ยเช่นเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าวัสดุก่อสร้างแล้วก็อื่นๆยังนำเข้าได้ตามปกติขอแค่ผ่านเส้นทางอย่างเป็นทางการค่ะและต้องไม่ผ่านด่านชายแดนที่กองทัพไทยเนี่ยปิดเองฝ่ายเดียวเขาบอกไว้แบบนี้นะคะซึ่งแถลงการฉบับนี้ของทางกัมพูชานะคะคุณผู้ชมเขาเน้นไว้ค่ะว่าเราไม่ห้ามสินค้าทั้งหมดจากไทยแค่บางรายการเท่านั้นส่วนที่เหลือยังไปต่อได้ถ้าผ่านด่านและทำตามขั้นตอนที่ระบุไว้ในข้อกฎหมายค่ะซึ่งประเด็นสำคัญค่ะที่คนไทยหลายคนเริ่มงงก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวออกมานะคะว่าทางกัมพูชาเนี่ยแบนสินค้าไทยอย่างกว้างขวางเลยแต่กลับมีแถลงการใหม่บอกว่าสามารถนำเข้าได้ตามปกติค่ะแล้วก็ระบุนะคะว่าการปิดด่านเป็นการดำเนินการฝ่ายเดียวโดยกองทัพไทยซึ่งงงค่ะสรุปคือกัมพูชาไม่ได้แบนไทยทั้งประเทศแค่แบนไทยบางอย่างค่ะและหลายคนมองว่าโยนความผิดฝั่งด่านปิดให้ไทยซึ่งมันดูย้อนแย้งค่ะจนคนไทยเนี่ยเริ่มตั้งคำถามว่าใครเป็นคนปิดใครเป็นคนเปิดแล้วใครที่เป็นคนจบกันแน่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ